วันนี้ที่กรุงเทพเริ่มเย็นแล้วนะคะ จริงๆมันก็เย็นมาตั้งแต่ช่วงช่วงเช้ามืด นะคะ ช่วงเช้ามืดก็เริ่มเริ่มเย็นแล้วตะวัน <laughs> แต่พอกลางวันก็ร้อนเพราะว่ามันมีแดด แต่พอเนี่ยเริ่มเริ่มแบบประมาณห้าหกโมงเนี่ยก็เริ่มเย็นอีกละ เดี๋ยวถ้าเกิดของแม่เป็นรอยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดกล้องแม่เป็นรอยน่าจะตีตะวันเลยนะ เออ พอปื๊ดหล่อมาก <laughs> ตะวันมันก็หล่ออยู่ค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ยังอึนๆกันอยู่นะคะ คือมึนๆอึนๆกัน <laughs> พอใส่แล้วจะมึนๆอึนๆกันค่ะ คือจะขยับตัวกันไม่ค่อยได้ จะมองไม่ค่อยชัดนะคะ จิงเกอร์เบลค่ะ อาร์เจนตินาค่ะ จะลายเดียวกับเอ่อปอปื๊ดค่ะ พี่ฝนปอปื๊ดแล้วก็ เอ่อตะวันจะลายเดียวกัน ไอตัวแสบค่ะ ที่กัดแม่ ชอบอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะ ชอบอยู่ข้างนอกใช่ไหม เออ แสบนะ ไอตัวแสบ ก็ปล่อยมันค่ะ ถ้ามันเข้ามาอยู่ในเนี้ย ถ้ามันนอนในนี้ก็ช่างหัวมัน มีกินมีนอนก็แล้วแต่มัน อืม เนี่ย อยู่กับปอปื๊ดแป๊บนึงก็ร้อง เมื่อกี้แม่อ้อมได้ยินเสียง แม่อ้อมได้ยินเสียงไอ้ลุง มันแวกใส่นะ ตอนแรกแม่อ้อมก็มองดูชั้นบนว่าเอ๊ะนอนคู่กันก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่เมฆกับพี่หมอก เป็นพี่เมฆกับพี่หมอกทีเนี้ยข้างล่างเนี่ยปกติเนี่ยน้องฟ้าเนี่ยเขาจะชอบนอน คือพวกสามตัวพี่น้องเนี่ยเขาจะนอนอยู่รวมๆกันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ย <coughs> น้องฟ้าเนี่ยเขาชอบนอนจานไอ้ไอ้ไอ้อ่างลับเล็บ ปรากฏว่าแม่อ้อมได้ยินเสียงแอะ ได้ยินเสียงแอะทีนี้ทำไงล่ะคะ พอเปิดประตูกรงเข้าไป น้องฟ้านอนหงายอยู่ โอ้ยตาย ไอ้ลุงมันตีน้อง แล้วพออุ้มมาอยู่นี่แป๊บนึงก็ร้องกลับอีกแล้ว ดูสิคะสี่ทุ่มแล้วเนี่ย สี่ทุ่มแล้วเนี่ยแม่อ้อม อะไรจะทำงานบ้านเนี่ยสี่ทุ่มแล้วเนี่ย ดูมัน ดูมันสิคะดูมัน อืม เมื่อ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 เช้านี่หรือไงแม่อ้อมจับมันโยนใส่ไปในกรงมันก็นั่งจ๋อง ไม่อยากทำมันนะสงสารมัน จะจับใส่เสื้อก็หนีเนี่ย <laughs> อากาศมันเย็นไงจะใส่เสื้อสองจิตสองใจใส่เสื้อก็กลัวจะไปกระโดดตรงนู้นตรงนี้แล้วมันเกี่ยว เพราะมันโดดเก่งเหมือนกัน ตอนนั้นก็จับปอปื๊ดใส่ตอนเล็กทีหนึ่งละ แต่มันไม่ให้ใส่แม่อ้อมจะสวมหัวมันมันดิ้นก็แงงงแงงก็เลยขี้เกียจไปใส่มัน เนี่ย แม่จะทำงานแล้วเอีย เอียกินไปแล้วไม่ใช่เหรอลูก น่ะ จะต้องกินไอ้เนี่ย ไม่เหมือนคนอื่นเขาด้วยนะ อืม แล้วดึกๆมันมาไม่ได้แม่อ้อมสงสัย <laughs> ตอนที่เรานอนแล้วเนี่ย ระวังไม่ไม่ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ของมันของมันเนี่ยมันกินไม่เหมือนคนอื่นเขาแล้ววางไว้เดี๋ยวมันลงแมลงสาบลงแล้วไอเอียมันก็ไม่กินอีกมันเรื่องเยอะค่ะ ใส่เสื้อ ม่อนนั่งอยู่นู่นค่ะม่อนนั่งอยู่นู่น แต่เขาไม่ขู่กันนะแต่เขาไม่ขู่กันนะ ไม่ตีกันนะ ตะวันก็เรียกพี่ โวยวายอีกเนี่ย เมื่อคืนถอดเสื้อค่ะนี่แม่อ้อมต้องเอาเชือกมาผูกไว้ไม่งั้นเดี๋ยว มันออกไปได้ ปึ๊ดนะ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยค่ะ ม่อนอยู่ฝั่งนู้นเดินมา ไม่ตีกันค่ะ ไม่ตีกัน หล่อมากเลยผักบุ้ง ชุดยอ หล่อที่ชุดเลยเนี่ยอือหือหล่อมากเลยนะนี่ ดูดูดู เบิร์ดนู่นไอ้อ้วนนั่งอยู่นี่
นี่เล่าอ้อมฟังฟังอย่างสงสารมันเนี่ย
คานมันน้องมันแหกปากย้องเนี่ยฮึฮึปอปื๊ดแม่น่ารักค่ะ เห็นไหมน้องร้องไม่หยุดเลย แต่กับปอปื๊ดฮึฮึฮึอืมอืมอืม ดูดิดูดู ดูไอ้อ้วนมันทำ มาแล้วมาแล้ว ม่อน ม่อนมันหิวข้าวลูกเดี๋ยวแม่จะได้ให้ข้าวม่อนมันกินนะปึ๊ดเข้าบ้านนะแม่จะได้ให้ข้าวม่อนมันนะลูกนะโอเคไหม ม่อนม่อนรอแป๊บนึงลูกแม่ให้ข้าวม่อนนะลูกนะปึ๊ดเข้าบ้านนะลูกนะดูความอ้วนดูความอ้วนดูความอ้วนไปเข้าบ้านลูก หนาวค่ะ อากาศเย็นพอผิวพออากาศเย็นก็ผิวก็แห้งด้วยขนก็จะแบบเป็นร่วงเกะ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 เต็มไปหมดเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลย ร่วงเป็นสะเก็ดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแม่ต้องกวาดพื้นแล้วเนี่ย หงุดหงิดกันละค่ะรอแม่ถอดเสื้อ <laughs> รอแม่ถอดเสื้อกัน ทีละคน ไอ้ลุงอย่าเชียวนะเผลอไม่ได้เลย อย่าเชียวอย่าเชียว อย่าเชียวอย่าเชียวอ้าว เนี่ยตัวแสบค่ะอืมไปหนึ่งตัวลงไปเลยข้างล่างลงไปข้างล่างเลย อ่าลงไปมาน้องฟ้ามาน้องฟ้าแค่ไปแตะโทรศัพท์ลูกโทรศัพท์มันไม่ใช่ไอ้นี่นะลูกนะ พี่หมอ รู้มากกันนะไม่ชอบใส่กันหรอกค่ะเสื้อน่ะ เพราะว่า ดีละอยู่ข้างบนกันเดี๋ยวแม่จะได้กวาดข้างล่าง อุ้ยอยู่ข้างบนกันไปเลยนะไม่ต้องลงไป เดี๋ยวแม่จะได้กวาดพื้นข้างล่าง เก็บทรายกระบะทรายเปลี่ยนค่ะ